ผมว่านักเรียน นักเรียนคือเด็กที่ที่ต้องเป็นเด็กของวัยนั้นๆ ในปีนั้นๆ พศนั้นๆนะครับเขาคือคือผลผลิตของของสังคมในแต่ละช่วงปีพอเรามองเห็นเด็กนักเรียนนะครับมันก็ต้องมองมองตัวเราเองว่าวันนี้ตัวเราเป็นครูในแบบไหนก่อนในปีไหนก่อน กระบวนการคิดมันก็ต้องทำให้เราคิดอยู่ตลอดเวลาครับว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราเป็นคุณครูสิ่งที่คุณครูคนนี้ต้องทำเราต้องทำอะไร สวัสดีครับคุณครูสมเกียรติแซ่เต็งครับ หรือที่เด็กๆจะเรียกกันว่าครูตือครับครูตือสุดจ๊าบเนาะผมมีครูที่ดีเวลาเวลาเห็นครูที่ดีเนี่ยครับมันตอบโจทย์เรียบร้อยแล้วครับว่าเราจะเป็นอะไรเรามีไอดอลอยู่ข้างตัวครับดังนั้นช้อยแรกที่ ที่เรานึกถึงสำหรับงานอาชีพเราเลยคือการเป็นคุณครูนะครับงานครูคืองานออกแบบการจัดการเรียนการสอนงานออกแบบการจัดการเรียนการสอนที่ดีคือการจัดการเรียนการสอนให้กับใคร นักเรียนเป็นผลผลิตของเรานะครับเป็นวัตถุดิบที่หลายๆคนอาจจะบอกว่าเราเลือกไม่ได้แล้วก็จริงๆเราเลือกไม่ได้แล้วเราก็จะเปลี่ยนแปลงเขาได้อย่างเดียวครับคือเปลี่ยนแปลงโดยกระบวนการของเราและผลลัพธ์ออกมาที่เป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้หรือเปล่า สำหรับผมเนี่ยไม่ต้องไปจัดการกับตัวผู้เรียนเลยเราไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรเขาเราแค่เปลี่ยนแปลงกระบวนการและสิ่งที่เราทำแล้วตัวเขาเนี่ยครับจะเป็นเป็น สิ่งสะท้อนที่สุดวิชาที่ผมสอนคือวิชาคณิตศาสตร์ครับสำหรับผมเนี่ยผมว่าคณิตศาสตร์คือกระบวนการคิด มันไม่ใช่การคำนวณ มันคือกระบวนการคิดอย่างที่มีระบบ ดังนั้นเราแค่ทำยังไงให้ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในกระบวนการคิดของเขาอะครับมันมันถูกใช้ไปด้วยกันกับชีวิตประจำวันของเขาสิ่งที่เขาเป็นแล้วมองมองเห็นคุณค่าว่าเขาจะใช้กระบวนการเหล่านี้กับชีวิตเขาได้ยังไงดังนั้นกระบวนการที่มันจะใช้ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ด้วยความที่มันไม่เหมือนกันนี่แหละครับมันเลยทำให้เรามองเห็นจุดจุดหนึ่งว่ากิจกรรมของการเป็นผู้ประกอบการอะกิจกรรมเนี้ยเป็นกิจกรรมที่สำคัญมากกว่าดังนั้นเราก็แค่ย้ายจุดจุดนั้นมาให้เขาสัมผัสได้เร็วขึ้น มาทำให้เขาได้คิดขึ้นมาวางแผนได้ได้มากขึ้นมันเลยทำให้คณิตศาสตร์มันมันเข้าไปจับได้ง่ายพอเขาเริ่มรู้เขาเริ่มเห็นความสำคัญมันจะขยายผลไปกับวิชาอื่นๆกับเรื่องอื่นได้ได้ง่ายอย่างเห็นเห็นผลและเห็นภาพด้วยเมื่อเขาเข้าใจเมื่อเขาได้ใช้ เราจะเห็นผลลัพธ์ผลลัพธ์คือการเปลี่ยนแปลงผมไม่ได้มาจะต้องบอกว่าทั้งหมดนี้มันมาจากคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับแต่เพราะคณิตศาสตร์เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองเป็นแค่เครื่องมือหนึ่งที่ทำให้เขาเห็นภาพว่าเขาจะเรียนยังไงใช้ชีวิตยังไงกับกิจกรรมข้างในนี้ต่างหาก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพนุดาแสนสวัสดิ์นะคะ ก็เป็นเจ้าของโปรเจกต์ สิบเก้า ตรงนี้ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อเป้ครับ ก็เป็นเจ้าของพื้นที่โรงเรือนครับ
นอกจากวิชาคณิตศาสตร์เพื่อการเป็นผู้ประกอบการนะครับผมมีวิชาคณิตศาสตร์เพื่อการลงทุน ผมมีวิชาอย่างเนี้ยเทอมนี้เรามีวิชา TikTok ศึกษาอย่างเงี้ยครับวิชาที่แบบเด็กก็ต้องรู้เราก็ต้องรู้โลกมันเปลี่ยนครูก็ต้องเปลี่ยน ผมเป็นคนต้องบอกว่าเราไม่เคยเล่นนะครับไม่เคยเล่นแอปพลิเคชันแบบนี้เลย แต่เมื่อเด็กเลือกที่จะเรียนรู้เลือกที่จะใช้คุณครูเองก็ต้องเลือกที่จะใช้ให้เป็น เราต้องศึกษาให้นำนำเด็กให้ได้แล้วก็ต้องพยายามเข้าใจ อย่างเช่นวิชาการลงทุนนี้ก็เหมือนกัน เมื่อเด็กๆสนใจเรื่องของการลงทุน สนใจเรื่องของการเงิน เราก็ต้องเป็นต้องเข้าใจเรื่องเหล่านี้แล้วพยายามจะทำเรื่องเหล่านี้ครับมาเป็นกิจกรรมที่ที่เขาสามารถสัมผัสง่ายเข้าถึง และสามารถถอดบทเรียนได้ สิ่งที่ผมพูดเสมอๆว่า ถ้าเขาล้มเหลว อยู่กับเรา บทเรียนของความล้มเหลวมันคือบทเรียนที่มีค่าที่สุด แต่ถ้าวันนี้เขาต้องไปล้มเหลวตามลำพังในชีวิตจริงเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาจะจัดการชีวิตเขาตรงนั้นยังไงนั้นกระบวนการทั้งหมดที่เวลาเราสุกสร้างขึ้น เราผ่านกระบวนการที่มีคุณครูเป็นโค้ชอยู่ข้างเขาเนี่ยครับเนี่ยกระบวนการเหล่านี้ครับ นอกจากที่เด็กเองจะได้นะผมว่าคุณครูเองเนี่ยครับก็จะเรียนรู้ ผมยังอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในภาพกว้างเลยครับก็คือคุณครูค่อยๆเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงคุณครูเริ่มที่จะออกแบบคุณครูเริ่มที่จะดีไซน์กระบวนการที่มันมีความเฉพาะเจาะจงเหมาะสมกับชุมชนและบริบทตัวเอง ผมมีคำหนึ่งที่ผมชอบพูดเสมอว่า teacher as a designer คุณครูเป็นผู้ออกแบบ เราออกแบบกระบวนการแต่ออกแบบให้พึงพอใจกับใคร มันก็ต้องเป็นผู้ใช้ผู้สวมใส่ใช่ไหมครับผู้ผู้ที่ต้องใช้งานเขาก็คือตัวนักเรียนตัวชุมชน ถ้าเรามองภาพของชุมชนเราอะแล้วเราขับเคลื่อนในชุมชนเรา ให้ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปให้โตในกรอบของชุมชนเราต้องการ อันนี้แหละครับ มันคือภาพของความความต้องการที่ดีที่สุด การออกแบบการเรียนรู้ของเขาอ่ะมันแล้วแต่ว่าเขาจะเลือกเรียนรู้แบบไหน แต่ทุกคนจะได้เรียนรู้ในบริบทที่ตัวเองจะเลือก และสำคัญคือถ้าคุณครูจัดกิจกรรมหนึ่งเข้ามาเสริมก็คือการถอดบทเรียน เราจะยิ่งรู้เลยว่าแต่ละคนได้เรียนรู้ที่ไม่เหมือนกันแล้วเรามาแลกเปลี่ยนกันว่าทุกๆสถานที่ในโลกนี้คือการเรียนรู้ครับ